ชุด ลงไปแล้วเออ สีแดงลำเลียงบอลขึ้นไปครับ เออ สีแดงตามมา สีชมพูลำเลียงบอลขึ้นมาครับลินส่งไป ออกครับสีแดงได้ครับ สีแดงได้ส่งครับ กำลังเล็งอยู่ว่าจะไปทางไหนดีเข็มครับชูดโอ้ ตามมายังห่างครับวันนี้เจ็ดต่อสิบสองครับ ยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่ได้พี่โยอยู่พี่โยพี่โยจับ สีแดงก็ลงไปแล้วครับสีแดงเย้ สีแดงเจ็ดต่อ สิบสอง อ้าวหมดเวลาครึ่งแรกครับ สีชมพูตัดลูกได้โยนขึ้นไปครับ สีแดงจะชูได้ไหมครับ สีชมพูตัดได้ครับส่งขึ้นไปครับจำเนียงจะชูแล้วจะชูไหมครับชูได้ไม่ได้ครับ โอ้ ไม่ได้นะครับลูกนี้ออกครับ สีแดงได้ลำเลียงลูกครับ สีแดงเปิดขึ้นมาหันไปฝาไปทางไหนดี โยนยาวไปครับ รับได้ชุดเออลงไปแล้วนะขณะนี้ แปดต่อสิบสองนะครับ ชมพูตัด สีชมพูตัดบอลได้สีชมพูลำเลียงบอลขึ้นไป ออกครับ แดงตัดบอลได้ แดงออกครับน้ำเงินไอ้สีชมพูได้ได้เล่นครับ สีแดงชูครับชูแล้วสีชมพูชุดเลยไปหน่อยนะครับ สีแดงได้เล่นนะครับ สีแดงเปิดขึ้นมาครับ ออกครับสีแดงได้นะครับ สีแดงลำเลียงมาสีชมพูตัดได้ครับ ชมพูโยนเออเก้าต่อสิบสองครับสีแดงตามมาติดๆนะครับ สีชมพูเปิดครับสีแดงตัดได้ครับ สีชมพูตัดได้เหมือนเดิมครับเอาสีแดงตัดได้ต่อครับสีชมพูตัดได้ครับ ชมพูจะชูดไหมครับชมพูจะชูดไหมครับ ลำเลียงแล้วครับ อ๋ออ๋อครับสีแดงได้ครับ แดงมาพี่โย แดงได้นะครับ สีแดงลำเลียงมาครับเออส่งมาครับ สีแดงครับ อ๋อครับสีชมพูได้เล่นครับ สีแดงตัดได้ครับ เออลงครับ สิบต่อสิบสองครับมาแล้วสีแดงมาแล้วนะครับ สีแดงเราเลียงมา สีชมพูเหมือนหมดแรงไปแล้วขนาดนี้ช็อตไปดื้อๆครับ อ๋อเอาไหมครับแดง อ๋อครับ ชมพูได้ครับ ชมพูได้เล่นครับชมพูได้ส่งครับ สีแดงตัดได้แล้วครับเอาครับเอาว่าไงครับสองคนได้ไหมครับได้หรือไม่ได้ครับได้ แดงมาแล้วนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับวันนี้ เอาแดงตัดได้ครับ ช่วยกันช่วย ออกหลังครับนะสีแดงได้ครับ สีแดงแดงบัตรบัตรออก
แดงแดง
แดงออกชมพูครับกรรมการเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับ กรรมการกับผู้ภาคเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับเนี่ย สีแดงเปิดไปชุดอ้าวออกด้านข้างครับสีชมพูได้เล่นครับ สีชมพูมาครับสีชมพูลำเลียงขึ้นไปครับ ชมพูลำเลียงขึ้นไป เออชมพูตามตีครับชมพูหนีห่างไปสิบสามต่อสิบเอ็ดคะแนนครับกันในนี้ แดงลำเลียงมาเหมือนเดิมครับ แดงลำเลียงมาไปไหนครับไปนะ สีแดงตัดได้กำลังแย่งกันอยู่ครับเอาครับพี่วันยังไงครับพี่วันเอาเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์ไปเคลียร์ออกครับ สีชมพูได้แล้วครับ
มาพี่บอล
พี่วันส่งไปให้ยายครับยายหันเลี้ยวไปไหนครับ ส่งน้องไอ้น้องไอ้ชูดไหมครับชูดไหมครับเออสีแดงตัดได้ครับชูดส่งไปแล้วนะครับ เออเออแน่นอนนี่สิบสองต่อสิบสามนะครับ ชมพูเปิดมาครับ สีแดงโยนมาชุดเลยโยนแล้วเอ อ สิบสามเท่าครับวันนี้มาแล้วครับสีแดงมาแล้วครับ สีแดงครึ่งแรกหลับไปครับมันเพิ่งจะตื่นครับ สีชมพูตัดได้ไหมยังไงครับเข็นไปครับกิ้ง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  แดงปัดครับยังเล่นนะยังไม่ออกครับเล่นได้นะครับ เออยังไม่ลงครับอันนี้
แดงเลยครับ
สีแดงได้เล่นครับ สีแดงชูดยาวไปแล้ว มายางครับสีชมพูได้เล่นขึ้นมานะครับ สีแดงโยนมา ชมพูตัดบอลได้ครับ ไปได้ไง ช่วยกัน นิดเดียวครับโอ้โห สีแดงจะแซงก็หน่อยจะแซงไม่ได้ทันที เห็นโบต่อครับสีแดงได้ครับ สีแดงส่งครับสีแดงโยนขึ้นไปข้างหน้าครับ อยู่แล้วครับเจอเอ้ พอดีครับเวลาหมดครับเวลาหมด เวลาหมดยังครับกรรมการ กรรมการด้วย ชมพูเรียงเรียงครับเรียงชูไหมครับชมพูชูไหมครับชูแล้วชูเออ ชมพูตามมาเป็นสิบสี่ต่อสิบสี่คะแนนนะวันนี้ สีแดงลำเลียงไปครับ เอาแล้วเป็นยังไง ฟาวฟาวฟาวยังไงครับโดนแว่นครับพี่วันโดนแว่นฟาวครับแดงได้ครับ จุดโทษนะครับจุดโทษ พี่วันไหวเปล่าไหวเปลี่ยนนะพี่วันเออ เดี๋ยวช็อกเออ สิบสี่เท่ากันครับขณะนี้สีชมพูได้เล่นครับสีชมพูเปิด มา สีชมพูตัดได้ครับ สีชมพูชุดไหมครับ เออ ตัดได้ครับสีแดงตัดได้สีแดงเฟี้ยงยาวมาเลยครับสองคนแล้วครับเป็นไงยังไงยังไงเออเออได้ได้ครับได้ได้ ได้ได้ครับได้ ได้ครับกรรมการออกครึ่งลูกครับ ชมพูส่งมาครับชมพู ชมพูตัดได้ครับยังไงครับ ชูแล้วชูแล้ว เออไม่ลงครับออกไปครึ่งลูกครับ โดนตะกร้า สีแดงลำเลียงมาแล้วครับ ลูกยังอยู่ตรงกลางแย่งกันอยู่ครับยังไง สีแดงตัดได้โยนไปแล้วครับ ออกครับสีแดงได้ครับโดนขาพี่วันออก โดนขาพี่วันโดนขาพี่วันโดนขาพี่วัน ได้เยอะ เวลาหมดนะครับเวลา เวลาจะหมดแล้วเวลาหมดยังเวลากรรมการดูเวลาด้วยนะครับ ชมพูส่งมาครับยังไงส่งไปน้ำเข็มน้ำเข็มดักออกครับสีชมพูได้ครับ ชมพูได้ครับชมพูได้ ชมพูเปิดมาแล้วครับชูดไหมชูดไหมครับชูดครับ เออ สีน้ำตามมาครับสิบห้าเท่าครับ ยังไม่ออกเลยครับอยู่ในเส้นตั้งเยอะไอ้โก้โกง สีชมพูได้ครับสีชมพูส่งครับ ชูแล้วชูแล้วชูเอ สิบหกต่อสิบห้าครับเวลานี้เวลาหมดยังครับเวลาครับกรรมการครับ สีชมพูเปิดมาครับสีแดงตัดได้ครับชูไหมครับ สีแดงจะชูไหมครับ ชูแล้วครับเออเอาตัดได้ยังเล่นได้อยู่ครับเล่นได้เลยครับ สีชมพูกิ้งมาครับเอาครับยังไง ลินชูไหมลิน ยังยับยังไม่ได้ครับสีแดงเปิดไปครับลำเลียงขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวครับเป็นไง เป็นไร น้ำน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น อือหือ
คนเล่นทั้งหมดไทย
นี่ครับ นะ หมดเวลายังครับกรรมการหมดเวลาเป่าได้เลยนะครับผมไม่นั่นอะไรนะครับ สีแดงส่งขึ้นมาครับ ลำเลียงขึ้นไป สีแดงลำเลียงขึ้นไปครับยังไงครับ สีชมพูตัดได้ครับ สีชมพูตัดโยนลงไปไหน อ๋อครับสีแดงได้ส่งครับ มินครับรอบนี้สีชมพูลำเลียงขึ้นมาครับ อ่าอ๋อครับสีชมพูได้ครับ กรรมการตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเจอเข้าไปแล้วโอ้โหเฉียวไปหน่อยเดียวครับ หมดหลายแล้วครับกรรมการสิบหกต่อสิบห้าครับตอนนี้สีแดงนำเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เล่นมา สีชมพูลำเลียงขึ้นมาครับ สีแดงตัดได้ครับ สีแดงจะชูดไหมครับถึงแล้ว เออสีชมพูปัดได้ครับออกข้างครับออกหลังครับสีแดงได้ครับสีแดง สีแดงได้มุมครับ ปัดออกหลังครับกรรมการเป็นกลางที่สุดแล้วครับ ชูแล้วเอ้าโหห่างไปสามมิล สีชมพูเปิดครับสีชมพูเปิดด้านหลังครับออกถอยหลังออกไปหน่อยครับถอยหลังออกไปก่อน เฮ้ยแหวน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 ระวังระวัง พี่วันตัดได้พี่วันยังไงครับพี่วันหันเลียนฝาเอาเออสีแดงชนแล้วชนเออเออเต็มเต็มครับสิบเจ็ดต่อสิบห้าคะแนน เย้ โก้ไม่ยกเลิกนะที่เราเดิมพันกันไว้อะ สีชม เข็มเป็นไรบ้าแว่นอะ สีแดงลำเลียงขึ้นมา สีแดงโลโลอ้าว เอ๊ ไม่ไม่ติดเลยใครไปทำอะไรอ่ะพี่เนียมสีแดงนำแล้วไม่เป็นไรครับขณะนี้ปัดออกไปครับสีชมพูได้เล่นครับ สีชมพูลำเลียงมาชูดแล้วครับได้ครับเออห่างไปสามมิลครับ พี่วันสู้ๆพี่วัน ผมเชียร์พี่วันเต็มที่เลยเนี่ย สีแดงลำเลียงขึ้นมาเฟี้ยงยาวมาครับ สวยครับชูแล้วเออเกือบครับ สีชมพูได้เด่นครับสีชมพูชูดมาครับ หลังเนี้ยเออ สีแดง สีแดงได้เล่นครับพี่วันหมดแรงครับเออขณะนี้พี่วันหมดแรงไปแล้วครับ ใครเปลี่ยนพี่วันหน่อยพี่วันหมดแรงแล้ว สีแดงนะครับสิบแปดต่อสิบห้าคะแนน สีชมพูได้เล่นครับ กูโชว์เลยโชว์เออ โอ้โหคนเชียร์สีชมพูมากเลยครับวันนี้ สีแดงไม่มีใครเชียร์เลย สีแดงลำเลียงเปิดยาวไปครับ ตัดได้ครับชูแล้วชูแล้ว เออห่างไปหน่อยนะครับ สีชมพูได้เล่นครับเด้งออกครับสีแดงได้ครับ สีแดงลำเลียงแล้ว เออปัดออกได้ครับสีแดงได้เล่นครับจากมุม สีแดงได้เตะมุมครับสีแดง สีชมพูตัดได้ครับ อ๋อครับสีชมพูได้ครับ สีม่วงเนี่ยไม่ไม่มีใครเลยครับ ฝ่าไหมครับฝ่าไหมครับนั่นนะวิ่งไปวิ่งมาเอาแล้วครับ ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยโอ้ห่างไปสามคะแนน เออ เป็นไรเปล่าลิน แมตช์สุดท้ายครับวันนี้เต็มที่กันหมดทุกคนเลยครับ กิ้งกันละเนระนาด หมดเวลายังครับหมดเวลายังเนี่ย เอ้ สีแดงชนะไปแบบเอกฉันท์นะครับสิบแปดต่อสิบห้าคะแนนไอโก้อยู่ไหนไอโก้เอากระทิงแดงนะ